พณท่านอานันท์ปันยารชุนครับ
ท่านรองนายกรัฐมนตรี ไม่รู้นะเมื่อกี้แบบอดีตรองนายกรู้สึกเป็นรองนายก ระยะที่สั้นเหลือเกินนะ <laughs> ท่านประธาน คณะกรรมการบริษัทแสนสิริ ท่านผู้แทน unicef ในประเทศไทย และก็ท่านผู้มีเกียรติ ผมมีความยินดีครับที่ได้มาร่วมงาน กับทุกท่านในวันนี้ เปิดตัวโครงการความร่วมมือเพื่อเด็กระหว่างบริษัทแสนสิริจำกัด มหาชนกับองค์การ unicef ประเทศไทย ซึ่งเป็นการแสดงออกเจตนารมณ์ ที่ว่า Children are everyone's business หรือเด็กเป็นเรื่องของคนทุกคน โดยส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะในสังคมใดก็ตาม เด็กมักจะเป็นผู้ด้อยอำนาจ และมีโอกาสน้อยที่สุด เราไม่เคยถามความเห็นของเด็กแม้กระทั่งในเวลาที่จะต้องจะตัดสินใจ ในเรื่องที่มีผลกระทบต่อชีวิต ของพวกเด็กทั้งหลาย บางครั้งผู้ใหญ่เราก็ไม่ค่อย เอาใจใส่ กับเด็กมากเท่าที่ควร ยกเว้นว่าเขาจะทำอะไรที่ดีเลิศหรือไม่เชื่อหรือไม่ก็เมื่อเขาทำอะไร ที่แย่มากๆ แต่เด็กเหล่านี้เองที่เราจะต้องยกโลกใบนี้ให้เขาดูแล เด็กนั่นเองที่จะมีศักยภาพในการทำให้โลกใบนี้ ดีกว่าที่เป็นอยู่ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่ลูกหลานของเราให้การสนับสนุนให้กำลังใจพวกเขาเพื่อที่เด็กจะได้สร้างความ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในเชิงบวก ใช้พลังงาน ความกระตือรือร้นในการเปิดใจรับสิ่งต่างๆ และรังสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆได้อย่างไม่มีข้อจำกัด เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม ที่จะสามารถนำไปสู่ การยุติวงจรแห่งความยากจน ความรุนแรงและความเอารัดเอาเปรียบ ที่สืบทอดมายาวนานหลายชั่วอายุคน ผมเชื่อเหลือเกินว่าเด็กในวันนี้จะสามารถทำได้ แต่พวกเขาต้องการ ความสนับสนุนจากเราทั้งหลาย แม้ว่าในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมาความเป็นอยู่ของเด็กในประเทศไทยและทั่วโลกจะได้รับการพัฒนาไปในหลายด้าน แต่ก็ยังมีเด็กอีกจำนวนมากที่ถูกมองข้าม หรือได้รับประโยชน์จากความก้าวหน้าดังกล่าวเพียงเล็กน้อย ยังมีเด็กอีกหลายล้านคน ที่มีชีวิตอยู่ท่ามกลางความยากจน อย่างสาหัส อยู่ในท่ามกลางของความที่ไร้โอกาส ในเรื่องต่างๆดังเรื่องเช่นเรื่องการศึกษาเท่าที่ได้พูดมาเมื่อครู่นี้ ยังมีเด็ก ในเมืองไทยและในเมืองอื่นที่ได้รับความต้องเผชิญกับความรุนแรง ถูกทำร้าย ถูกเลิกปฏิบัติ และถูกเอารัดเอาเปรียบ แม้แต่แก๊งขอทาน ที่เราเห็นปรากฏอยู่ในประเทศไทยในสังคมไทยในกรุงเทพในปัจจุบัน มันกลายเป็นธุรกิจไปแล้ว ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าคน สามารถทำธุรกิจ เรื่องขอทานได้ ในขณะเดียวกันการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศปัญหาสิ่งแวดล้อมการขาดแคลนน้ำ ความขัดแย้งและปัญหาคอร์รัปชัน การเพิ่มขึ้นของภัยพิบัติที่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือโดยน้ำมือของมนุษย์ก็ตามล้วนทำให้ปัญหาเดิมที่เด็กต้องเผชิญอยู่แล้วทวีความรุนแรงขึ้น ในฐานะนักธุรกิจเราต่างทราบกันดีว่าการทำธุรกิจที่ดีต้องตอบสนองความต้องการ ของพนักงานคู่ค้า และลูกค้าบริษัท เพื่อช่วยทำให้ธุรกิจก้าวหน้า เช่นกันในฐานะประชาชนคนไทย หรือพลเมืองของโลก เราทุกคนต่างจำเป็นที่ต้องสนับสนุนและตอบสนองความต้องการของเด็กเพื่อทำให้โลกเราดีขึ้น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมจึงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เมื่อทราบว่าบริษัทแสนสิริจำกัด และมีความดีใจเป็นพิเศษเพราะว่า ฝ่ายบริหารของบริษัทแสนสิริรวมทั้งท่านประธานก็เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งลูกของเพื่อนมา รู้จักกันมานมนาน ทำให้ผมมีความ สบายใจมากขึ้นมามองถึงอนาคตของเมืองไทย ว่าถ้าผู้บริหารหนุ่มๆและสตาฟของแสนสิริ ซึ่งเป็นหนุ่มสาวทั้งนั้นเนี่ย ยังมองอะไรที่เกินจากผลประโยชน์ของตัวเอง มองอะไรไปที่เกินกว่าผลประโยชน์ทางการค้าของบริษัทของตัวเอง เมืองไทยยังมีอนาคตนะครับถ้าเกิดเรามีคนพวกนี้อยู่มากๆ แสนสิริจะร่วมมือกับองค์การ unicef อย่างเป็นทางการมาตั้งแต่เดือนธันวาคม 2553 เพื่อช่วยส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิและพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีของเด็ก unicef เป็นองค์กรใหญ่ที่สุด ของโลกที่อุทิศตนเพื่อปกป้องคุ้มครองสิทธิ และพัฒนาความเป็นอยู่ของเด็ก เราเชื่อเหลือเกินว่าการร่วมมือภาคธุรกิจ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเติมเต็มภารกิจของเรา ผมนี่ผ่านชีวิตราชการมา 23-24 ปีแล้วมาอยู่ภาคธุรกิจอีก 26-27 ปี ในด้านหนึ่งก็เห็นโลกค่อนข้างจะมาก แล้วก็คงเห็น ที่เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า two sides of the coin ในเหรียญที่ผมดูผมเห็นทั้งด้าน หน้าด้านหลัง เห็นสิ่งที่ดีงามเห็นสิ่งที่บกพร่อง ทั้งสองด้าน แต่ในสุดท้ายเนี่ย เมื่อมาถึงอายุปานนี้แล้วเนี่ยมันมีข้อสรุปอะไรบางอย่าง ที่เป็นใสอยู่ในใจของผมมานมนาน ว่าในสังคมไทยเราเนี่ย ทำไมมันถึงยังไม่มีความเจริญเติบโต เท่าที่ควร ในทางที่เหมาะสม และจุดบกพร่องต่างๆที่ในอดีตนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รับการแก้ไข อย่างจริงจัง ส่วนหนึ่งที่เป็นที่น่าสงสารประเทศไทยหรือสังคมไทยคือว่า คนให้ความเข้าใจให้ความ สนใจในเรื่องการศึกษา ค่อนข้างจะน้อยมาก ตั้งแต่ผมพ้นหน้าที่ราชการพ้นหน้าที่การเมืองพ้นหน้าที่ อะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยผมก็ใช้เวลาอยู่กับเรื่องของการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องสุขภาพค่อนข้างจะมาก สิ่งที่แสนสิริทำวันนี้เนี่ยผมว่า เป็นสิ่งที่น่าจะรับการเผยแพร่ไปอย่างมาก และประเด็นสำคัญก็ไม่ได้ทำ เรื่องนี้เฉพาะวันนี้เท่านั้น แต่เขาทำเรื่องอื่นๆ เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพของเด็กมาเป็นเวลาช้านานแล้ว CSR กำลังทำกันมากในเมืองไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่เรายัง มองข้ามไปคือว่าเรามักจะปนกันระหว่าง CSR กับธรรมาภิบาล ธรรมาภิบาลเป็นส่วนหนึ่งของ CSR เท่านั้น ไม่ว่าธรรมาภิบาลจะเป็นในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูล ให้สมบูรณ์ ในเรื่องของความโปร่งใส ของการปฏิบัติหน้าที่ หรือในเรื่องของการรับผิดในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจหรือทำไป แต่ถ้าเราพูดถึง CSR แล้วซึ่งผมหวังว่า มันจะต้องเป็นหลักสูตรที่ยั่งยืนใน IOD เมื่อวานนั้นคุณบัณฑิตมาพบกับผมก็คุยกันถึงเรื่องนี้ ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคงจะต้องมีมาตรฐาน IOD Institute of Directors เขาก็พยายามมีมาตรฐาน แต่ผมพยายามจะชี้ให้คุณบัณฑิตฟังเมื่อวานนี้บอกว่าการทำธุรกิจ ธนาคารในปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่ทำเพื่อเพียงแต่ให้เข้ามาตรฐานเท่านั้น แต่จะต้องทำเกินมาตรฐาน เพราะมาตรฐานของโลกของสังคมนี่มันจะต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเผื่อสังคมใดนี่มาตรฐานมีแต่ลดลงมาหรือยืนอยู่กับที่ มาตรฐานที่ดีในวันนี้ มันก็จะเป็นมาตรฐานที่บกพร่อง ในปีหน้าหรืออีก2 ปีข้างหน้า โดยเฉพาะในธุรกิจของธนาคาร ซึ่งมาตรฐานหนึ่งไม่มีปรากฏอยู่ใน textbook หรือหนังสือ หรือการสอน มาตรฐานของการทำงานคือการสร้างความเชื่อถือ และความเชื่อถือที่มันมาจากอะไร มันก็มาจากทั้งธรรมาภิบาล และต่อไปมันจะต้องมาจากการทำ CSR และ CSR นี้ที่ Sansiri ทำเนี่ย มันเป็นแบบฉบับ ที่น่าจะรับการเผยแพร่ต่อไปเพราะว่าหลายบริษัทเนี่ยถ้าผมมอง CSR จะมองว่า มันช่วยอะไรบริษัทบ้าง เขาจะมองไปในเรื่องของ PR ในเรื่องของประชาสัมพันธ์ แม้แต่งบที่เขาทำนี่ก็เป็นงบของ PR เพราะจริงๆแล้วงบ CSR เนี่ยต้องแยกออกจากงบของ PR บริษัทธุรกิจโดยทั่วไป มีความจำเป็นครับจะต้องมีการโฆษณา ผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองผลิต ว่ามีคุณภาพดีอย่างไร เหมาะสมกับสุขลักษณะแค่ไหน ขอประทานโทษ ที่เขาเขียนมาให้อีกหน้าครึ่งผมเป็นคนไม่ชอบอ่าน ขอความกรุณาพิมพ์แจกแล้วก็ไปอ่านกันเองนะ ก็ วันนี้ยินดีจริงๆครับแล้วรู้สึกว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีของเมืองไทย แล้วก็ ขอให้ บริษัท Sansiri นะครับ ท่านประธานท่านกรรมการท่านผู้บริหารทั้งหลาย ได้กำลังใจจากผม ด้วยความจริงใจ ขอให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็ดีใจที่วันนี้ก็มี ท่านรองนายกรัฐมนตรี บุคคลผู้สำคัญคนหนึ่งในรัฐบาลชุดใหม่ มาร่วมอยู่ด้วยแล้วก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เมืองไทยเนี่ย ยังทำได้อีกบ้าง แม้จะทำด้วยความสนุก แม้จะทำไปแล้วเนี่ย มันออกมาอย่างที่เรียกว่า ทำให้กับคนทุกคน จะทำให้กับเด็กจะทำให้กับหญิง ผู้ใหญ่ พ่อไม้แม่ไม้ คนจน คนทำมาหากิน หาเช้ากินค่ำ สิ่งเหล่านี้ในผลประโยชน์มันไปถึงเขาโดยตรง ก็ขอขอบคุณนะครับ
ปันยารชุน